สวัสดีครับ นี่คือรายการ LizKung TV นะครับ วันนี้เรามาอยู่กับเกม F4 League เช่นเคยนะครับ วันนี้เรามาอยู่ในโหมด Touchdown Station 2 นะครับ เมื่อครั้งที่แล้วครับ แม่งกูแพ้ไปกูโคตรเครียดเลยครับ กูก็ทนไม่ไหว กูต้องมาล้างแค้นครับ วันนี้กูต้องชนะครับ วันนี้กูแพ้ไม่ได้ครับ วันนี้กูต้องชนะให้ได้ โอ้โห โดนนำ2-1 กูจะแพ้ไหมเนี่ย เฮ้ย โอ้โห สัตว์เอ้ยกระตุกแสด <laughs> ยิงไม่ถูกอ่ะ โอ้ยกระตุกแสดกระตุกแสด เฮ้ยเหี้ยตกนั่นไงกูว่าละ โอ้ กระตุกแสดเลยครับพี่น้องครับ ถ้าเวลาถ่ายไม่กระตุกแม่งจะดีมากๆเลยครับ โอ้ ไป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 เลยไปเลยไปเบยไปเบยนั่นแหละโอ้โหวันนี้กูจะได้ชนะกูจะชนะไหม ต้องมาดูกันครับ ง่ายเกิน นั่นดิ เอ้ยไปเลยไปเบย เฮ้ยง่ายเกินเอ้ยโอ้โห โดนเลย โดนอะไรหนึ่งลูก เดี๋ยวเล่นสายพิง <laughs> กันลำบากก็กันลำบากจริงๆอ่ะ โอ้แหลกมากๆ คือเล่นไม่ออกอ่ะ <laughs> แม่งเล่นตั้งนานแล้วสองแต้มเหมือนคือแบบโอ้โหนี่กูจะประวัติซ้ำรอยแบบคลิปที่แล้วอ่ะเนี่ย โอ้โหเจริญเลยชีวิตกู โอ้โล่งอย่างไอ้เหี้ยมึงจะแย่งกูทำ แย่งกูทำไมแย่งกูทำไม เอ้าเฮ้ย เวละไปนู่นละ เฮ้ยไอ้เหี้ยใครแทงกู โอ้โหแม่งแทงกูจบเลย แม่งแทงกูทำไมวะ เอามาแล้วคุณรีเซ็ตครับคุณรีเซ็ตยังไงยังไงยังไงผ่านได้ไหม อีไปผ่านกูไม่ได้หรอก เฮ้ยอย่างงครับอย่างง ไปโวยมึง เฮ้ย ไอ้เชี่ย reset โอ้ มึง ยิงกูซะ โอ้ย เชี่ยเอ้ยเชี่ย เอายิงไม่ถูกเลยกู โอ้ยังไงวะเนี่ยกู งงกับชีวิตตัวเอง อะไรของกูวะเนี่ย โอ้โห กากมากครับ กากมากเลยกู โอ้ จะไหวไหมเนี่ย ถ้าวันไหนถ่ายแล้วแม่งไม่แหลกนี่จะเป็น สิ่งที่ดีต่อชีวิตผมมากเลยครับ ไอ้ที่แม่งถ่ายแล้วแหลกนี่โคตรเซ็งอ่ะ เออ มึงทัดไปเลย กูไม่ทัดวันนี้ <laughs> กูรอชนะอย่างเดียว แม่งกระตุกแสน มึงเต็มเต็มตีน เฮ้ย วันนี้กูจะทัดให้ได้ ไอ้เหี้ย โอ้โห ไม่ผ่านอีกแล้วกู โอ้โห ไอ้เชี่ยนี่ก็ปิวออกนอก ปิวไปโดนสายฟ้าอีก ไอ้เชี่ยนี่ก็แลมเลย แลมไปดิ ไม่ว่าอยู่แล้ว ห้องปืนสักอย่างดิใช่ไหม ใช่ไหม อ้าว สัตว์วิ่งไป เลยไปไหนมึง โอ้ SP ตุ่ม โอ้ แม่ง แอร์ฮักแสด ไอ้เหี้ยมึงจะวิ่งไปไหนของมันวะ กูก็ไม่เข้าใจมึงเลย ไอ้เหี้ยเดินบันไดแม่งก็มีให้เดินไม่เดินแม่งเสิร์ชเดินลงเหว โอ้ไอ้รีเซ็ตไอ้สัตว์ มึงเอากูอีกแล้ว โอ้วันนี้แม่งกระตุกจริงๆครับ ขอเวลาสักครู่ มันทัดแล้ว มันทัดแล้วไง มันทัดแล้วไง มันทัดแล้ว มันทัดแล้วไง เอาแล้วไง เอาแล้วไง ปิดสกายก่อนนะครับ เอ้ย เอ้ย รีเซ็ต โอ้ เกือบ โอ้มึงอย่าขวางกู เฮ้ยไอ้เชี่ยสะพาน เชี่ยแล้วมึงมาแล้วมึงมาแล้วมึงโจทย์มึงมาแล้ว โอ้พระเจ้าช่วยกล้วยทอด เอ้ยโอ้โห ตะกี้ค้างครับมึงโผล่มาอีกทีแม่งทับเลย โอเคพักครึ่งครับ พักครึ่งพักครึ่งหยุด เอาละครับมาต่อกันเลยนะครับแหม เฮ้ยตันไปแล้ว ปบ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  ตัน เฮ้ยตันเฮ้ยกูเกิดมาเพื่อตันอ่ะกูเกิดมาเพื่อตันอ่ะปิวไป เฮ้ย reset มึงมาไปตอนนี้อ้า ถ้า reset แม่งไม่มานี่โหกูชนะไปนานแล้วนะครับเนี่ย ชื่อเก่าของกูคือ ดับคู่ครับ โอ้แม่งมีสวนไอ้เหี้ย เย็ด เดี๋ยว เอาแล้วไงไอ้เชี่ยพีตี้เนี่ยปัญหาหนัก กูไม่รู้ว่ากูถือดาบเหรอ เฮ้ยมึงมา เดี๋ยวไอ้เหี้ย reset กูไม่ได้ทิ้ง โอ้โหหมัด recover ไม่ทัน ดักก่อนดักก่อน โอ้กูว่าแล้วแรมมา โอ้ เยี่ยม ไอ้เลว โอ้มึงด่ากูอย่างนี้ไอ้สัตว์เดี๋ยวมึงจัดไปก็จัดไปดิโอ้ นั่นไงไอ้แค่หมัด กำแพงหมัดตัวไหนสร้างไว้ กูไม่รู้ว่าทีมนู้นโอ้โห แม่ง DM แหลกอะ กูไม่รู้อะตอนนี้กูทำหน้าที่การอย่างเดียว เฮ้ยทัดดาวเอ้ยเรียบร้อย เฮ้ยเป็นไปได้ยังไงเนี่ยวันเนี้ยโอ้ท้าได้ด้วยกู วันนี้กะจะมาการอย่างเดียวนะเนี่ย มาเบยมาเบยมาเลยวันนี้กูต้องชนะวันนี้กูต้องชนะ วันนี้กูสัญญากับ พระเจ้าไว้แล้วว่าวันนี้กูต้องชนะเฮ้ยเอ้ยเหี้ย แม่งเล่นกูแล้วแม่งเล่นกูแล้วอ่ะ เออแม่งรอดไปแล้วอ่ะวันนี้ก็รอดไป โดดไม่ติด โดดไม่ติดกูไม่รู้กูทันอย่างเดียว โอ้โหไอรีเซ็ตมึงฟันผิดคนละ กีตาร์ชาวล็อกมึงจริงเปล่ามึงชาวล็อกจริงเปล่า แสบ กูถ่ายคลิปนะเว้ยมึงออมมือให้กูบ้างก็ได้ เฮ้ยไอ้เฮ้ยเฮ้ยไอ้เคียรีสนะ แม่งตันกู แม่งตันกูเบย เฮ้ยพิตตี้เชียเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วกูเอาแล้ว เอาแล้วไงกูเอาแล้วไงกูเอาแล้ว โอเคแป๊บหนึ่งนะครับ โอเคมาต่อกันเลย เฮ้ยเชี่ย ไอสัตว์ reset โอ้โห โอ้แม่งเยอะจริงๆเลยเฮ้ยเขาเกียบโอ้โหเขาเกียบไม่ได้ช่วยอะไรกูเลยนะเนี่ย เฮ้ยเชี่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 ยมาแล้วมาแล้ว เฮ้ย รีแล้ว เอาแล้วมึงจะลงไปตามกูโอ้ยอย่างดีเนี่ยที่มึงวีสลิง นี่อะ เงิบ เงิบแดก โอ้ยแหลกแหลก โอ้โหดูมันดูมันทำกับกูดูมันทำกับกูครับดูมันทำกับกู เร็วเร็วรีรีรีด่วนเลยรีด่วนเลย ดูมันดูมันยังจะทวง ขอบคุณมาก reset ได้ถูกเวลามากแสบ โอ้โห ไม่ยอม แหลกศาสตร์เลย กูยอมเลยมีของดีแต่ไม่ได้ช่วยอะไรกูเลย เฮ้ยเขาเกียบเขาเกียบ เอ้ยเอาไปแล้ว กดค้างเลย นี่ต้องจัดให้มั่ง กูแหลกเว้ยออฟไอ้เหี้ย ออมให้กูหน่อยก็ได้ออมมือให้กูหน่อยก็ได้ ออมมือสักนิดแล้วจะติดใจ ออมมือสักนิดแล้วจะติดใจ เฮ้ยแม่งแหลมอีกแล้ว โอ้โหเบสแสบ เอทีหมดบวกกับแหลกด้วยครับแม่ง เฮ้ย มาไงวะ เออเยี่ยโอ้กูก็แหลกอยู่ด้วยไอ้สัตว์เอ้ยมึงก็มาต่อยไอ้รีเซ็ตไอ้เหี้ยเลวไอ้เหี้ยเลวไอ้ระยำสัตว์ โอ้ยพวกมึงเนาะทำกับกูได้ ดูมันครับ รู้อยู่ว่ากูก็แหลก รู้อยู่ว่ากูก็แหลกทำไมทำกับกูอย่างนี้ทำไมทำกับกูอย่างนี้พวกมึงนะพวกมึง เอามึงก็ไปดิมึงจะมานั่งเออทำเหี้ยอะไร เฮ้ยอย่าบังกูดิ กูจะรีบอลก็บังกูทนทายากจริงๆนะ ใจจริงนะจริงนะเฮียโอ้กูจะแพ้เนี่ยโอ้กูอุตส่าห์จะมาล้างแค้นไม่ให้แพ้เนี่ย อีไป เดี๋ยววะโอ้แรมอยู่นู่น มา มา มาไอรีเซ็ตกูพร้อมทุกเมื่อกูพร้อมทุกเมื่อ กูพร้อมทุกเมื่อ เอาเหี้ยไม่สะพานไม่พังวะ มึง เย้ เขาทำได้เขาทำได้เขาทำได้โอ้วันนี้กูจะชนะไหมเนี่ย วันนี้กูจะชนะไหมเนี่ยดู เดี๋ยวแป๊บนึง อ่ะมาต่อ วันนี้กูจะชนะไหมกูจะชนะไหมโอ้สัตว์เอ้ยตันโอ้ตันแหลกอ้าย เอา จบเลย จบเลย เอาแล้วไง เอาแล้วไงเนี่ยคะแนนตัดสินนะเนี่ยโอ้โห เอาแล้วไงครับเอาแล้วไงครับท่านผู้ชมครับ ชีวิตของผมกำลังจะจบสิ้นแล้วผมกำลังจะแพ้ no ไม่จริงไม่จริงใช่ไหม เฮ้ยนี่แหละทางเลือกสุดท้ายของพวกเรา เย้วันนี้กูชนะ เย้วันนี้กูชนะ โอ้วันนี้กูชนะโว้ยกูล้างแค้นสำเร็จแล้ววู้ฮู้ ยูฮู